อือหือ ระยะบานสะพรั่งเต็มต้น ดอกตูมสีเขียวระยิบระยับทุกกิ่ง
ด กรีบ
บานเต็มที่สีชมพูบานเย็นสวยมาก
กลีบ
กลายเป็นสีม่วงเมื่อเธอบานหลายวันแล้ว ดอกสวยสุดๆ สามสีสามระยะไปปลูกกันค่ะ ไม้มงคลดอกสวย บ้านใครปลูกบ้างคะ รู้ไหมเขาบอกว่าถ้าปลูกเนี่ยเหมือนมีเทพธิดานางฟ้าคอยดูแลคอยคุ้มครองให้มีความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อว่าไว้อย่างนั้นค่ะ เพราะคำว่าหลิวในภาษาจีนแปลว่านางฟ้าหรือเทพธิดานั่นเองค่ะท่านผู้ชม
Wow!
รู้ไหมคะว่าทำไมเสียงถึงตกใจขนาดนี้ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูค่ะว่าพอปลูกเสร็จแล้วนะ มันจะสวยเบอร์ไหนบอกเลยค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้มันสวยมาก สวยจริงๆ ดอกดกไม่มีที่ติเลยค่ะ นี่ไงคะท่านผู้ชม เชิญชมได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมดูดอกเขาสิ มันเต็มต้นจริงๆนะ มันสะพรั่งมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ที่ sarathai นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ เขาชื่อว่าต้นหลิวไต้หวันค่ะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าหลิวไทเปค่ะท่านผู้ชม ดอกที่เขากำลังบานเนี่ย เขาจะมีกลีบดอกสีชมพูค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ใจกลางดอกเนี่ยมีเกสรด้วยนะ แล้วตุ่มๆเล็กๆสีเขียวๆอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหม นั่นน่ะคือดอกตูมนะ ดอกตูมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบานตามมาค่ะ คือกิ่งอ่ะมีแต่ดอก ดอกเต็มไปหมด เอาละ อย่าโม้มากไปกว่านี้เลย บอกวิธีปลูกวิธีดูแลท่านผู้ชมเถอะ อ๋อ วิธีปลูกนั่นเหรอ sarathai จะใช้ดินร่วนผสมกับทรายค่ะ หรือถ้าเกิดบ้านใครไม่มีทราย ก็ใช้ดินร่วน ดินใบก้ามปูนะคะ ผสมกับกาบมะพร้าวสับก็ใช้ได้ค่ะ อ๋อ แล้วอย่าลืมนำพวกอินทรีย์วัตถุอย่างเช่น ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาคลุกเคล้าไปด้วยนะท่านผู้ชม มันจะได้งามๆค่ะ แล้วท่านผู้ชมทราบไหมล่ะว่า ต้นหลิวไต้หวันเนี่ย เขาสามารถปักชำกิ่งได้นะ นี่ไง sarathai ปักชำไว้สองกระถาง ตอนเนี้ยก็โอเคนะ กำลังออกดอกตุมๆเพียบเลย ไม่แพ้กันเลยนะคะ ความสวยเนี่ย เคล็ดลับก็คือ เวลาดอกกิ่งดอกเขาเหี่ยวแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม เราก็สามารถตัดแต่งทรงพุ่มให้สวยได้นะ ตัดแต่งปุ๊บก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปนะท่านผู้ชม ไม่กี่วันนะ แตกยอดแตกกิ่งใบแล้วก็ดอกเพียบแบบนี้ค่ะ นี่ไงท่านผู้ชมดูสิทำมาแล้วได้ผลจริงๆ ส่วนกิ่งที่เราได้ทำการตัดแต่ง เราก็ไม่ทิ้งค่ะ ถ้ากิ่งนั้นมันยังสมบูรณ์ เราสามารถคัดเลือกกิ่งเหล่านั้นไปปักชำต่อได้นะคะท่านผู้ชม ทุกคน วิธีการเลือกกิ่ง หรือว่าแยกกิ่ง นำไปปักชำให้งอกร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ให้ดูตรงนี้ค่ะ เห็นไหม แถวแถวโคนต้นน่ะ เขามีรากอยู่แล้วนะบางกิ่ง ตัดไปปักชำได้เลย ไปปลูกได้เลยค่ะ วิธีการดูแลต้นไม้ชนิดนี้ บอกเลยเขาชอบแดดนะคะท่านผู้ชม ชอบแดดเต็มวันค่ะ ส่วนการรดน้ำนะคะ sarathai จะรดน้ำให้เขาประมาณวันละหนึ่งครั้งค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ชอบน้ำในระดับปานกลางค่ะ และที่สำคัญคือเราจะไม่ให้เขามีน้ำขังที่ใต้กระถางนานนะคะ เดี๋ยวต้นเขาจะเน่าค่ะ การรดน้ำในระยะเวลาที่ดอกเขาบานสวยๆแบบนี้ พยายามรดที่โคนต้นนะคะ ดอกเขาจะได้อยู่กับเรานานๆค่ะ รู้ไหม หากท่านผู้ชมเลือกต้นหลิวไต้หวันหรือว่าหลิวไทเปเนี่ย นำไปปลูกเนี่ยมันจะมีข้อดียังไง ก็เขาเป็นพืชที่ดูแลง่ายค่ะท่านผู้ชม แล้วที่สำคัญคือท่านผู้ชมสามารถนำเขาไปปลูกแซมกับพันไม้ที่มีใบใหญ่ๆ เพื่อปกปิดพื้นหลัง แต่ว่าต้องอยู่ในบริเวณที่ได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันนะคะ อีกทั้งยังสามารถที่จะนำเขาไปจัดสวนสวยๆได้ด้วยนะท่านผู้ชม แล้วยังปลูกใส่กระถางได้ด้วย ท่านผู้ชมดูสิ นี่ก็ปลูกใส่กระถางนะ เนี่ยออกดอกเต็มเลยค่ะ ดอกตูมๆเป็นช่อๆเนี่ยก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ ลักษณะของต้นหลิวไต้หวัน หรือว่าหลิวไทเปเนี่ยนะคะ เขาเป็นประเภทไม้พุ่ม มีอายุหลายปีเลยนะคะท่านผู้ชม เขาจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ลำต้นของเขาจะมีลักษณะการแตกกิ่งเยอะมากเลยนะคะ แตกเป็นพุ่มค่ะ ท่านผู้ชมคะ เนื่องจากว่าต้นหลิวไต้หวันหรือหลิวไทเปเนี่ยนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ ซึ่งsarathaiก็ได้ทำการปักชำกิ่งได้หลายกระถางเลยค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมารวมกระถางค่ะ เป็นซื้อกระถางมาใบใหญ่สักหน่อยนะคะ จะมีรูระบายน้ำอยู่ข้างล่างนะจ๊ะท่านผู้ชม เพื่อให้เขาระบายน้ำดีนั่นเองนะคะ และรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ ซึ่งsarathaiก็มีฟางด้วยนะคะ ก็เลยผสมผสมกันไปค่ะ จากนั้นก็ทำการเติมดินร่วนลงไปค่ะท่านผู้ชม ดินร่วนเนี่ยเป็นดินร่วนที่ผสมใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ผสมด้วยทรายด้วยค่ะ เติมลงไปนะคะ สักประมาณหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เติมปุ๋ยละลายช้าลงไปเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ โรยๆให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็เติม เอ่อ สารสำหรับกำจัดแมลงลงไปด้วยนะคะ สีชมพูนะคะ บ้าน sarathai มีมดเยอะมากค่ะ ไม่เติมไม่ได้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ก็เติมดินที่ผสมทรายใบก้ามปูลงไปเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็นำต้นหลิวไทเป หลิวไต้หวันที่เราได้ทำการปักชำกิ่งเอาไว้นะคะ มาลงกระถางค่ะ แล้วก็เติมดินร่วนให้เต็มนะคะ เกือบเต็มนะคะ สังเกตดูว่าที่กระถางเนี่ยเขาจะมีขอบวงกลมนะคะ นั่นเป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่าควรจะเติมดินสักประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าการรดน้ำฮอร์โมนไข่หรือว่าฮอร์โมนนมสด และผงชูรสเนี่ยนะ ก็เป็นการเร่งดอกแบบพึบๆแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้เขามีใบเป็นใบเดี่ยวค่ะ ออกโรนข้าม ใบจะรูปรีนะคะ กว้างประมาณ ห้า มิลลิเมตรเนี่ยแหละค่ะ ยาวไม่เกิน สอง เซนติเมตรค่ะ ปลายใบแหลมโคนใบสอบ แผ่นใบเขาจะมีขนสากมือนะคะ เมื่อลองจับดูค่ะ
Wow!
ท่านผู้ชม มาดูลักษณะของดอกต้นหลิวไต้หวันกันค่ะ เขาจะมีการออกดอกสะพรั่งค่ะ อยู่ตามซอกใบค่ะท่านผู้ชม ดอกเนี่ยจะมีสีม่วงอมชมพู สีชมพูหรือว่าสีขาวก็มีนะคะ มีกลีบเลี้ยงสีเขียว โคนกลีบเลี้ยงและโคนกลีบดอก เชื่อมติดกันเป็นหลอดและหุ้มดอกไว้ค่ะ ปลายแยกเป็นห้าแฉก เขาจะออกดอกทั้งปีเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม หากอากาศเย็น เขาก็จะติดผลให้เราด้วยค่ะ และลักษณะผลของเขาเนี่ย มันจะเป็นแห้งๆทรงกลมค่ะ และเมื่อเขาแก่เขาก็จะแตกออกนะคะ เมล็ดมันก็จะหล่นลงบนดิน ก็จะงอกเป็นต้นอ่อนขึ้นมาอีกค่ะ ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง sarathai นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนมาแอบดูอะไรนี่ ดูสิ ตัวเหลืองๆอ่ะ สวยๆอ่ะ มาแอบมองเราทุกวันเลย